สบายดีเด้อพี่น้องมาพบกับเด็กๆเด็กอ้ายสบายดีจ้า
อย่า
เก่งเก่งมิวกี้สบายดีจ้ามิวกี้
สบายดี
มิวกี้เขาบ่ชนดอกมิวกี้ผู้พุทธลูดลงแล้วมันขึ้นปีนขึ้นกับใกล้กับใกล้นี่มิวกี้นาง
สบายดีเด้อพี่น้องพาเบิกเด็กๆเล่นคือเก้า
ปอสาวนะ สบายดีจ้าสบายดีจ้าปลาลุงไว้ไว้ เออบ่เก่งบ่เก่งมิวกี้นี่ถูกไฟใช้ก็บ่ได้ น้าไฟใช้
ล่มแสลมไหม
ล่มใส่นั่นระวังเลยฮ่าฮ่าฮ่าบดไม้อันนี้ฮะทงยังว่า
แต่มายังอ่ะนี่
อ้าวอยากปีนขึ้นนะมันได้ขี้ดินโอ้โอ้
พวกนี้นี่ขี้เหงื่อเนี่ย
สิโยนลงหันนะนะมิวกี้เอ้ย
ไร ปีนขึ้นภู
ปีนพากันปีนขี้ดิน
ปีนขึ้นภู
ฮ่านเกิบก็รุดบ่ละ
ปีนขึ้น ไปไป
ปีนขึ้นมิวกี้พี่มิวกี้พาใช้ปีนขึ้นไปอีกไป
สบายดี สบายดี
กระโตนี่มิตรขี้ชายโอ้โอ้ได้ถอดชงเชืองโอ้โอ้
เข้าไปนอนในถอดแล้วไง
เอ้ยมือหนา
โทษถอดแล้วก็จะได้อาบน้ำแล้ว
มันเข้าแขนเชือเพิ่นผัด
ฮะ
บ่ได้เติง
อันนี้ก็ได้
ห่านบักด้าก็ยังอยากเล่น บักด้าค่อยขึ้นมาเล่นน้ำแน่บ่ด้า
ไปใช้เห็ดแล้วมัน
เห็นบักด้าขึ้นไปน้ำบักด้าแล้วเพิ่นมัน
อ่ะ
ฮะเพิ่นน่ะ ขึ้นน้ำบักด้าขึ้นน้ำบักด้าเออ
อ่ะ
<laughs>
มันกินบ่ได้ผู้ชายฮะลูก
เอาให้มันกินเนาะ
บ่ไปดิงูงูมันหก ขึ้นไว้ สบายใจเสมต้นแปรแล้วได้เดียวไป
ตัวไหน
ปิวไปหมดเลย
เออมันเจือนออกกินออก
สบายใจเชิม
แนวลิ้นเพิ่นมักเขา
ได้แล้วกัน
มื้อหน้าเสื้อแขนยาวเพิ่นบัดแขนมันบ่ได้เติงหั่นเด้มันเข้าไปแล้วมันค้างในแขนนั่นเด้ ไปถอดอยู่บนนอนโหลดโอ้ขี้ดินชายเต็มหมดบนนอน มันอยู่ในแขนเสื้อไปถอดเปลี่ยนนะเพิ่นเปลี่ยนอยู่ในบนนอนโธ่
บ่มีของลิ้นมันเล่นดินชายไปเขามีเครื่องลิ้นเครื่องเลาะ
อืม หลายๆเนาะ
คือแบบกรุงเทพเนาะ
อืม
ในสวนในหยังฮะเด้ให้ลิ้นให้เด็กน้อยลิ้นลิ้นนั่นลิ้นนี่ก็
อืม
ก็จะบ่ได้ลิ้นจะดินไม่สิปานใด
มันบ่มีแนวลิ้นอันนี้เออ
บ่ได้มีสัก กระป๋อง
อ่า
กระโปะกระป๋อง
มันยังก็เป็นของลิ้นนะบ่ให้มันยังมันก็เอาไปลิ้นมันมีแนวลิ้นเด้
ลูกระวัง
กรุงเทพบ่บ่อนสนามเด็กเล่นเนาะหรือว่าในห้างนี่ยัง
บ่จะกระสอบเพียงไหนยาลูก
มันยังอะน่ะ
คง
ห้อยอยู่ดิ มันผัดมีเด้ จะแพนมาแล้ว ของลิ้นเด็กน้อยอันตะลูดตะลีดเครื่องลิ้นเด็กน้อยค่ะ
เออ อันตีนกระโตทำเนี่ยเดี๋ยวแล้วก่อนหางมา
ปู บักเกอร์
ก่อนหางมาวีแบบแบบแบบ
เกอร์เฮ็ดแต่ห่าง เฮ็ดผู้เจ้าวีบับบับเฮ็ดแต่ห่างผู้เจ้าอยู่นอกห่างอยู่ไหนโอ้ย ว้า ผัวมันเต็มหมด
เก็บหมดหาหัวได้
นางมาแป้นปีนตกนะนาง
เข้าไปไม่ได้ต้องทาผมนี่
มาพบกับเด็กๆคือเก่านะพี่น้อง
ก่อนที่นอน กับเมื่อวานนี่อันกินนั่นน่ะทูที่หัวเหม็นอยู่
มันบ่ได้ออกนะพายเลิศแกงหอย <laughs> ขนาดมือเฮาเฮาล่างยังกลิ่นเหม็นคือเก่าอยู่
กินให้เลิศค่ะ
เออกินไผ่เลิศนะแกงหอยไม่ได้ออก เฮาล่างมือได้เฮาหยิบบ่เห็นมันออก
นี่ไง
เออ
ผมนี่ขนาดน้ำสาให้ได้ค่ะ
กินหึงๆอยู่เออ
ทำก็ได้เอาแชมพู
ไผมาไผมา เสากี่ผมพกหน้าบอกดาด้า
มันงั้นเลย เอ้ย เฮ้ยเรา
เดี๋ยวก็อยากขึ้นเดี๋ยวก็อยากลงอยู่
เพิ่งได้
สบายดีจ้าดูสบายดีจ้า
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็นั่งตะเป๊ะหับอยู่
เออ
เจ้าผมมาแต่หาหมอ
<laughs> ผู้เจ้าว่าแต่หาหมอผู้เจ้าบ่สบายแล้วผู้เจ้าสาวดีๆ ฮะ สาวดีๆก็จะแพ้เลยตั้งชื่อจะแพ้เลี้ยงตอนยังน้อย สาวดีๆว่ะเจ้านายเจ้านายอีดีๆ เจ้านายอีดีๆเจ้านายบักดาด้าบ่
เด็กไปหับ
ไปหับชาแพนเลยเด้ เช็ดรถมันเห็ดนมมึงบัดดิ มันยังน่านะคิงขลุ่มขลุ่ม
บัว
ตีมือไปตาขี้ดินลูก ไปหับแล้วเห็นชาแพนมาแต่ใช้ไม่แต่หับได้ หับแล้วกำลังเถื่อหิวของมันมีของกินแนมมึงนะมือ แนมมึงข้างนั่นข้างนี้มีของกินบ่
มีของกินก็ยิ้มเปิ้ลมีของกินแล้วก็
เออ ถ้าเพิ่นได้กินแล้วเถื่อ แล้วเถื่อแนมเห็นแล้วก็ม่วนหัว เคินถ่าอะไรจักมีของกินบ่ของกินเคินถ่าเพิ่นเคยได้กินเด้ ชาวแพนไปหันไปนี่มาแล้วก็ต้องมีแนวให้กินนะนะ เพิ่นเคยได้กินแล้วเพิ่นก็ม่วนถ่าอะไร ชาวแพนไปหาหมอบ่สบาย ขอบคุณจ้าฮ้อนบ่ขอบคุณซ้ำแล้วเนาะได้เลย
ตกทีไร
มื้อนี้อันนะ ฝากเงินนำสาวแพน ฝากให้อันนี้ จ่ายค่าขี้ดินโอเค ก็เจ้าจกดินขายเอาดินมาไว้ถมห้องน้ำพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็เอามาไว้เอามาถมเหล้า
เขาสิมา เขาสิมาบ่มาเขาบ่มาเขาบ่เอาโหขาเอาพ่อมันนะ
มาเลยดิ
บ่ เขาบ่เข้ามาพี่เขาจกอยู่นอกนี่เขาบ่เข้ามาทีนะ
มาใช้ อุ้ยเขาก็เข้าแล้วเขาจกนะใช่ใช่แพนเดี๋ยวนี้ค่ะ
ใกล้ๆ ตกในไรอ่อยเก่า
ไรอ้อยเก่าใส่ว่าดินไม่ได้ไปไรอ้อยเก่า
เออกูจังเลยอ๋อ
มันก็ล้วนมือเนาะ
เออ
มาหานะฮะ
ในไรอ้อย
เอาดินแม่เพิ่นพ่อเพิ่นเอามาถมเหล้า ข่อยก็เอามาไว้กองไว้ถมห้องน้ำแต่ว่าท่านเฮ็ดดอก ผมก็จะมาก็เลยเอาไว้เลยพี่น้องเอ้ย ให้พ่อชายกินน้ำไว้ลูกไว้ นมหวานกล่องบางใหญ่หนึ่งหาหวานหวานได้นี่ ผู้บักด้าก็นอนชึงชึง ไปสิแล้วเห็นสะแพนมาแล้วก็ดีใจ เคยได้กินเด้
เออดีเราตัดเล็บตัดเล็บมันก็เล็บ
เดี๋ยวพ่อชายกินน้ำนะกว่าพอดีถือขี้ดินหานมหวานกล่องบางใหญ่หนึ่งค่ะ
ผมได้ลูกจะหน่อย
ให้พ่อชายกินน้ำแน่ที่ของพ่อชายโตยังกินมิวกี้ให้พ่อชายดูดน้ำแน่มาไว้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันที่ล่มจะขี้ดินเลยค่ะ โกยพ่อชายไว้ <laughs> อ้าวโกยแบบกล่องเดียวแล้วนี่เลย มาทันมิวกี้ ที่ของพ่อชายมิวกี้ยังอิดเอื้อกนะพ่อชายเนาะ เออมิวกี้คิดที่พ่อชายว่ะ เออเออมิวกี้คิดที่
ต้องเล่งใจเล่ง
เออ มันกลัวเบาหว่องแน่ๆเลยค่ะ ให้พ่อใช้กินน้ำแหน่ไหมไว้ <laughs> นมหวานช็อกโกแลตแห้งแม่นอ้าวคนแล้วนี่ ไว้ให้พ่อใช้กินน้ำ
กินวันละเมื่อกี้ของมันก็มี ถ้ากินนมนมจืดไว้ใส่ค่ะ
นมอันเอ้าเล็กแต่ซอยกล่องแพ็คน้อยๆเศร้าสามพันเมื่อวาน คำเป็นคายก็ต้อง
เก้าเก้าพัน
แพ็คหนึ่งได้
เออเก้าเก้าพัน
คำคายก็ต้องกล่องหนึ่งคายเป็นกล่องก็ต้องคายกล่องสี่พันก็ยังได้แต่เศร้าสี่พันนะคะ อันนี้เขา เศร้าสามพันมีหกกล่องเล็กแต่ซอยน้อยๆนะแพ็คละเศร้าสามพัน
แพงอะไรแต่เก้าเก้าพันยังวะ
แต่เก้าแพ็คละเก้าพันกีบ
เออ
ปอ มากกว่าเธอมากกว่าสองเท่าคุณไปอีกนี่ เก้าหนึ่งเก้าก็สองสิบแปดสองเท่ายังมีแต่สิบแปดพันหนึ่งอันนี้เช่าสามพันผู้ ไม่ยังกระแพงพี่น้องเอ้ยนมกล่องหนึ่งก็เป็นเท่าไรคู่มือ อ่านเบิดปะพอใส่เลย
เออไปทางในขี้ดินบ่ลูก
ดินนั่นแหละโอ้โอ้
หมดแล้วหยุกเอือกใช่แล้ว
คำที่ของพอใช้กับพอใช้ดูดเนาะดูดแล้วก็ให้เพิ่นดูดนี่เพิ่นใส่จนเบาว่องรู้ได้กล่องค่ะพอใช้บ่ได้ดูดต่อนอกจากพอใช้กินจนแบบ
ไปอาบน้ำไป
หลายจังให้เพิ่นกินทำให้เพิ่นดูดแล้วเพิ่นบ่ปะเลยนะ
เอออย่าเห็ด อย่าเห็ดเพียงอ่ะ
ยังจับตะผากค่ะ
เอ้ย จะขึ้นแล้วจะนำไปอาบน้ำสระผม
ล่มได้เตะนะล่ม
ลิ้นหลดมันใส่นี่ดำบัดเฉือบัด
ทู่อะไรมันนี่บ่จัก
โอ้ลูกลูกลูก
เฮากี้ก็จักไปจับเอาใส่พุ่นน่ะคอโหลดบ่ดำ คิว
ขี้ดิน หนาไม่ใช่ขี้ดิน
ไปใช้ไปลิ่นบุญนะหัดแดดเด้อเนาะ
แดดอะไรโอ้
แดดนะไปกลางเวน
จะแรงผลดลายคนลาย
ตอนแรงผลลดลายคนลายเลยแหละ ลดลายได้คำคำก็จะหมักไปกลางคืนตอนแรงกันเด้ ตอนแรงๆบวกกลางคืนกับบางคนก็หันลดลาย มิวกี้ขอบ่พาไปพี่น้องสีเดี่ยวเดี่ยวปวดแขน สีเดี่ยวเดี่ยวแถวน้ำหัน ก็เลยบ่พาไปแล้วมัน
ป้าหยด
หยุกกล่อง
แม้แต่หยดสุดท้าย ไม่ให้เหลือบ่เมื่อกี้ อืมอืมอืมได้รถเพียงมาอันนั้นนั่นนั่น
รถซื้องัวซื้อควายที่น่ะ
อืมซึ่งว่าคือควายนะ
มีเชือกมั้ยยัง
แข่งคาดำรถจะไปลิ่นเรียนอยู่ไปใส่
พาพิว
โอ้ยก
เบิดใดเบิดใดนั่นนมขวดเต็มเงาหนึ่งยังเบิดกินบาทหนึ่งฮะ
อร่อย กินเก่งเนาะไว้ใช้ไม่ได้เบิร์ดไหน
กล่องหนึ่งอะได้
กินอยู่ กล้องสำนีค่ะกินอยู่ชามลบ
ก็อันนี้ลบเดียวยังบอกกระโหลงมัน <laughs>
กินอยู่ชามลบ
กลางคืนนะพี่น้องเอ้ยกลางคืนเขาบ่อยากให้กินนมดุ
ดูดช่องช่องอึกแล้วก็ยา
บ่ให้กินมันก็ให้มันก็บ่นอน
แล้วก็เข้าตู้ไว้แล้วก็
เออ
บางเทิงอีกเอามาให้กินอีก
อันนี้กินเบิดได้นมเป็นกล่องให้คิวเป็นกล่องแบบนี้ก็เบิดกินแต่ละเถื่อฮะ
นมเปรี้ยวอัน ที่หลวงตาซื้อมาให้มันเถอะกระบดเถอะกระบดได้
อืม เอ้ยอันนั้นแห้งบอกกะโหลงมันอยู่กี่กล่องในเน็ตนะฮะ โห
กินโบราณอันนี้ค่ะ
กินลายนะมิวกี้พี่น้องกลางคืนก็กินนมอยู่ไหวไหว
นมโบราณ
กินอยู่ไหวไหวเต็มขวดบักยาวหนึ่งกาเอื้อกเอื้อกใส่จนเบิด
อะแล้วเห็ดยังอีลาน้อยพูดนะ
ชงแต่ละเถื่อฮะ กินนมเก่งมิวกี้นี่กินแต่นมข้าวค่ะบ่กินเพราะใช้ก็บ่กินคือกันข้าวแต่กินนมกับบ่ปานใดพุ่นกินนมแม่คือว่าเฮิงๆยังเห็นกิน
โอ้ยช้ำเดี๋ยว เออ
อีอย่างนมแม่มันก็มันบ่ได้เอื้อกเอื้อกเบิดบาทเดียวละลายคือนมเฮาชงละลายได้
เอากินมันบ่ได้ลายปานนั้นหากินฉ่ำกินอิ่มแล้วก็ยา
อันนี้กลางเว้นคือว่าเวลาเอาเอาตำอันนี้เวลาอันพลอยใช้อยู่นอกก็บ่ค่อยเห็นกินนมดุปานใด มิวกี้เลยคือว่ากินเท่าไดลบ
เออ
เวลาอยู่นอกค่ะ
บ่ได้กินดูคุณนะฮะ
เอออันนี้บ่ได้กินดุ เช้าน่ะอู้กินนมเก่ง
มันลิ้นที่แห้งขักแล้วนี่ลายสมงหมดแล้วนี่
เออ
มันบ่อยากมันก็บ่กิน
โกยไปแม่ไปเอามาให้คนทำไมไปเก็บกล่องเปล่านะฮะ
มาลูกมาแม่เอาให้เบิ่ง
ฮะเด้
มันบ่แทบมามา เอาให้เด้อเดี๋ยวเก็บไปจุดไฟยัง
เออ
กินอยู่นะมิวกี้เด้อไปเอานมให้เด้อ
เออไปรถไปรถ มิวกี้มาให้คอยกินเอาไว้ใช่
ไปข้างน้ำเลยสิอาบน้ำสระผมเด้ค่ะมิวกี้เห็นยังไงนะ
ปะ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  ชาวกี้นี่ไม่ไหวจ้ากินนมเก่งเกินขึ้นกินอยู่ไหวๆเกลียดได้ใช่ปะนมได้ ปะบ่ได้หรอก เขาเดียวกินเขาเดียวกิน คำเวลาบ่เห็นขวดนมก็อุ้มผ้ากอดผ้าขนหนูถ่าแล้วก็ให้ปืนหาขวดนม เก็บไปเก็บเอาไปผู้ลูกไว้ คือมาทิ่มแล้วนะจะมันเสียได้หาไว้ไว้ยังเรืออยู่ลูกหนึ่งสองลูกของพลอยใส่ด้วยนี่ของมิวกี้บักลายหนึ่งยับกระถิ่มทางได้เบิดเลย อ่ะอ่ะ ป้าปากมอมแมมเบิด ต่อกระป๋องไว้ อ่าเดี๋ยวแม่เก็บไว้ดึกที่มันยังบ่อาบน้ำจนเอาผัดจากลิ้นนะคะ ล้มปิวไปแล้วผม พี่มันต่อใส่ต้นนี้พี่เออเออเออ เออ เออเออเออต่อ ต่อเอาตรงๆที่ละลูกมันเงี่ยงฮะ ต่อตรงบ่เป็น เอาปองใหญ่ใส่ก่อนปองใหญ่รู้จักว่าปองใหญ่ อืมพอดีกระตกเลยเงี่ยงเซลอยู่หัวปองแล้วล้มแท้ๆวันนี้ ฮ่านเอาปองใหญ่ตั้งใส่ก่อนเออเออ ตั้งชื่อบ่เป็นมิแต่ตั้งไปบินบินนี่ตั้งชื่อแบบนี้นี่นี่นี่ เอาตัวใหญ่ใส่ก่อนลูกตัวใหญ่ใส่ก่อนนี่ ตั้งมันเฉลียงไปเฉลียงไปมันก็หล่นแล้ว ตกแล้วบัดนี้เดี๋ยวนะ จะไปเพิ่นให้เพิ่นเตะทิ่มได้เพิ่นต่อมาได้อย่างเดียวเตะทิ่มมื้อนะ เพิ่นเพิ่นต่อมาได้จักเทื่อเด้ เอาเอาเอา เอาท้องนั่น เอาตัวใหญ่ใช่ก่อนลูก เฮ้ยแล้วว่าตัวยากตัวช้าลายเถื่อสิแหละมื้อน่ะต่อลายลบแล้วก็บ่ได้แล้วเตะทิ่มแล้วหึน เอ้าเก่งเอาอีกอันนั้นนะ นี่นี่ นี่ เด็กน้อยบ้านนอกเขาบ่มีแนวลิ้นหลายอ้าวเก่งเก่งเก่ง ตบมือตบมือเก่งเลยตบมือไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า บางเถื่อบอกก็หัว อักอักแล้วเพิ่นต่อได้เก่งตบมือตบมือ อกปากมอมแมมเบิดกินนมนะ เฮ้ยเรา
แรงยังอยากนอน นมกินไปได้กล่องไง
อิ่มแล้วกินผู้เดียวจนเบิดกล่องหนึ่ง
ข้าวข้าวมันนอน นอนมันขนม
เออ นอนแล้วก็ต้องหานมอีกได้นอนรถก็บ่ได้ได้นอนก็ต้องได้กินนมรับคาขวดนม เก่งเก่ง ดิ้นไปสิแหล้วพี่น้องเบิ่งนมช็อกโกแลตเปื้อนเบิดเสือกับปากฮะ กระป๋องสีเนี่ยก็ไปเป็นแนวลิ้นเพิ่นมักต่อก็เลยเอาไว้เพิ่นต่อเนาะ ยังลูก จะขึ้นอันน่ะโอเคพี่น้องอุ๊บมิวกี้ขึ้นเตียงก่อนขอบคุณเบิดสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเลย